การบริหารงานอาคารสถานที่ อาคารสถานที่เป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่ช่วยให้โรงเรียนดำเนินงานไปด้วยความสะดวก อาคารสถานที่เป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำเนินงานของโรงเรียน เช่นเดียวกับบ้านเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของคน ผู้บริหารจึงจะต้องให้ความสำคัญต่อการบริหารงาน โดยการใช้งานต้องใช้ให้คุ้มค่ากับการลงทุน การปล่อยให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของอาคารโดยไม่ได้ใช้หรือใช้ไม่คุ้มค่า เป็นการปล่อยให้ทรัพยากรที่มีอยู่เกิดความสูญเสีย ผู้รับผิดชอบต้องดูแลให้อาคารสถานที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ การบริหารจัดการอาคารสถานที่ ถือเป็นงานบริหารจัดการสมัยใหม่ที่เข้ามาทดแทนการดูแลอาคารสถานที่แบบเดิม อันได้แก่ งานดูแลรักษาอาคาร งานจัดการอาคาร ซึ่งการบริหารจัดการอาคารสถานที่มิได้มีจุดมุ่งหมายเพียงแค่ดูแลอาคารให้เหมาะสมกับการใช้งานเพียงอย่างเดียว หากแต่ครอบคลุมถึงประสิทธิภาพของการปฏิบัติงาน การลงทุน สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ตามลักษณะงานของการบริหารจัดการสถานที่ ซึ่งมีภารกิจตั้งแต่ การวางแผน การควบคุม การประเมินผล รวมทั้งการจัดระบบฐานข้อมูลและการตรวจสอบ การบริหารงานอาคารสถานที่ หมายถึง การที่ผู้บริหารใช้อำนาจหน้าที่เท่าที่มีอยู่ ดำเนินงานเกี่ยวกับอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ร่วมกับบุคลากรในโรงเรียนให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ หลักการบริหารอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมด้านอาคารสถานที่ การสร้างอาคารสถานที่ ตลอดจนการจัดห้องเรียนต้องมีความเป็นระเบียบ อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม มีต้นไม้ ความร่มรื่นในสถาบันการศึกษา สามารถสร้างบรรยากาศในการเรียนการสอนมากขึ้น สภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ คือ การสร้างอาคารสถานที่ ตลอดจนการจัดห้องเรียนต้องเป็นระเบียบเรียบร้อย น่าดู อยู่ในตำแหน่งหรือบริเวณที่เหมาะสม และเอื้อประโยชน์ต่อการใช้สอย โดยการจัดต้องอยู่ในสภาพที่เป็นไปได้ และความเหมาะสมของห้องเรียน วัสดุที่ใช้ และความสามารถในการจัดของผู้สอนและผู้เรียน รวมทั้งการจัดการสภาพแวดล้อมภายนอกห้องเรียน เช่น สนาม สภาพอาคารเรียน อาคารประกอบการ สวนหย่อม สนามกีฬา เครื่องเล่นสนาม ที่พักผ่อน ควรจัดให้เป็นระเบียบ เรียบร้อย สะอาด มีความเหมาะสม ทั้งที่ตั้งของโรงเรียน ตลอดถึงการปลูกไม้ดอกไม้ประดับ เพื่อเป็นการเพิ่มความร่มรื่น สวยงาม จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความร่วมมือ ร่วมใจของสมาชิกในโรงเรียน ทั้งด้านการระดมความคิด การก่อสร้าง การตกแต่ง ตลอดถึงการบำรุงรักษา เพื่อให้เป็นศูนย์ความร่วมมือ ร่วมใจของสมาชิกในสถานศึกษา ความสำคัญของการบริหารงานอาคารสถานที่ 1. ความสะดวกแก่การดำเนินงานหลักของโรงเรียน คืองานวิชาการ 2. ส่งเสริมให้การดำเนินงานด้านต่างๆของโรงเรียนเป็นไปด้วยความสะดวกและมีประสิทธิภาพ 3. เป็นการบริหารงานเพื่อเตรียมพร้อมที่จะรองรับความคิดและความเปลี่ยนแปลงทางด้านการศึกษา เช่น การเพิ่มหรือลดของจำนวนนักเรียน หรือความเปลี่ยนแปลงของชุมชน 4. เป็นการบริหารงานที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความพร้อมและพอใจในการประกอบกิจกรรมของนักเรียน 5. เป็นการบริหารงานที่มีส่วนเสริมสร้างขวัญกำลังใจของบุคลากรให้พร้อมในการทำงาน ขอบข่ายการบริหารงานอาคารสถานที่ การที่ผู้บริหารจะสามารถบริหารอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนได้อย่างดี จะต้องทราบขอบข่ายของงานว่าครอบคลุมถึงลักษณะงานใดบ้าง สถานที่และสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนจะมีขอบข่ายครอบคลุมลักษณะงาน 5 อย่างดังนี้ 1. การจัดสร้างอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม และรวมไปถึงการวางแผนการใช้อาคาร การควบคุมการก่อสร้าง การตกแต่ง จัดระเบียบให้เป็นไปตามหลักการจัดการอาคารสถานที่ของโรงเรียน ตลอดจนการรื้อถอนอาคารสถานที่ 2. การใช้อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม หมายถึง การกำหนด การวางแผนการใช้อาคารสถานที่ให้เกิดประโยชน์ใช้สอยมากที่สุดต่อการเรียนการสอนโดยตรง ก่อให้เกิดการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียนของนักเรียนและชุมชน 3. การบำรุงรักษาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม การประดับตกแต่งและซ่อมแซมอาคารสถานที่ให้สภาพคงเดิม หรือเพิ่มเติมเพื่อให้ประโยชน์ใช้สอยโดยคุ้มค่าที่สุด ต้องสะอาด เรียบร้อย สวยงาม น่าดู น่าอยู่ และน่าเรียน 4. การควบคุมดูแลอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม คือ การควบคุมดูแลโดยทั่วไป เป็นการกำกับ ติดตามผล การบำรุงรักษา การตกแต่ง รวมถึงการควบคุมการปฏิบัติงานอาคารสถานที่ให้เป็นไปตามกฎ ข้อบังคับ และแบบแผนของทางราชการที่เกี่ยวข้อง 5. การประเมินผลการใช้อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม เป็นการดำเนินการเพื่อการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงแนวทางการดำเนินงานให้เหมาะสม เพื่อประโยชน์สูงสุด และเพื่อเก็บข้อมูลสำหรับการวางแผนการดำเนินงานอาคารสถานที่ในปีถัดไปค่ะ ประเภทของอาคารสถานที่ในสถานศึกษา 1. อาคารเรียน ซึ่งรวมถึงห้องเรียนและห้องพิเศษต่างๆ เช่น ห้องสมุด ห้องพักครู ห้องพยาบาล ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องพัสดุ เป็นต้น 2. อาคารประกอบหรือสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ เช่น อาคารอเนกประสงค์ โรงฝึกงาน โรงอาหาร ห้องส้วม เรือนเพาะชำ รั้ว ถังประปา เป็นต้น 3. บริเวณโรงเรียน เช่น สนาม ถนน ที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นต้น การที่ผู้บริหารจะสามารถบริหารงานอาคารสถานที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้น จำเป็นที่จะต้องทราบขอบข่ายของงานว่าครอบคลุมถึงลักษณะงานใดบ้าง กระบวนการในการบริหารงานอาคารสถานที่ การบริหารงานอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม จะมีประสิทธิภาพดำเนินการตามขั้นตอนทั้ง 4 ของกระบวนการบริหาร คือ 1. ศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหา และความต้องการในเบื้องต้นของการบริหารอาคารสถานที่ 2. การวางแผน คือ การคิดหรือกำหนดทางเลือกในการดำเนินการ หรือแก้ปัญหาไว้ล่วงหน้า เพื่อสามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ประหยัด และได้ประโยชน์มากที่สุด 3. การดำเนินการตามแผน ในขั้นตอนนี้ผู้บริหารโรงเรียนต้องกำกับ ติดตาม และควบคุมดูแลให้การดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ และ 4. ประเมินผลการดำเนินงานด้านอาคารสถานที่ เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่จะช่วยให้ผู้บริหารได้ทราบว่าการดำเนินงานเป็นไปตามแผนการดำเนินงานได้ดีเพียงใด เพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงแก้ไขในระหว่างการดำเนินงาน และเป็นข้อมูลสำหรับการพิจารณาวางแผนดำเนินงานในปีถัดไป ต้องทำเป็นระยะระยะและสม่ำเสมอ ตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในแผนงาน โดยใช้เทคนิคและวิธีการสำคัญๆของผู้บริหารแต่ละท่าน